ใหญ่กว่า ปั๊บ ปัง ปังเอา ผมเบ็ดเบ็ด ตี ตีได้ไหม เอาเอาเอาตี
คุณหมอหาเก้าอี้มาตรงนี้ดีไหมหมอยก เก้าอี้หมอ
โอ้โห
เออหมอ
วันนี้จะถูกจะแพง ออกจากบ้าน
หมอ
เมียตวาดแรงๆว่าเล่นมวยใหญ่ครับเมียไม่ด่า
ใกล้ๆหน่อย อ่ามาแล้วครับโอ้โหหกจุดสองตกมีรางวัลดูเดือดอีกแล้วตามสัญญา
สามยกไม่แย่ไม่ยอม
สมาพลพบหน่อยครับสมาพลเดี๋ยวเชิญนั่งข้างบนเลยครับผมเตรียมเก้าอี้ไว้ให้
ไม่แย่ไม่ยอม
สมาพล
น็อกไม่น็อก
อรามาแล้วครับอนักมวยอก็มาแล้ว
ใหญ่กว่า โอ้โห เพชรหมู่สามน้ำแดง น้ำเงินวินเนอร์ เพชรหมู่สาม มาจากวัดมงคลถาวรครับ โอ้ ฟ้าผ่าสามยก ยกแรกไม่เกินสองนาที เอาแล้ว เอาแล้วท่านผู้ชม ซับ โอ้โหเล็กก็จริงครับ เดอะวินเนอร์ ดูครับ ดูการฟิตซ้อม โอ้ดูแล้วการฟิตซ้อมนี่หมดยกแรกครับหมดยกแรก อ่า ใหญ่กว่า เอา แม่เล็กเดินครับ เล็กใหญ่หลุดเล็กใส่เล็กใส่ เอาเอาปับ ปัง ปังเอา ผมเบ็ดเบ็ด ตี ตีได้ไหม เอาเอาเอาตี โอ้โห เดินเข้าไปหาครับ เพชรหมู่สาม เพชรหมู่สามเอาโอ้โหวินเนอร์ วินเนอร์ วินเนอร์เพชรหมู่ สาม โอ้โหพยายามสับตี วินเนอร์ตี วินเนอร์ตี แต่ใหญ่กว่าครับเพชรหมู่สามใหญ่กว่า เอาความใหญ่เข้ามาสู้ น้ำเงินเอาฝีมือเข้ามาใส่ว่างั้น วันนี้มีการไลฟ์สดครับถ่ายทอดสดไป ทั่วประเทศครับ และอีกร้อยสิบห้าประเทศ ได้ดูกันก็พร้อมกันวันนี้ ปิดมา หมดยกที่สองครับ ทีม ระหว่างสุโขทัยกับเมืองแพร่ โอ้ เอา ไทย แข้งขวา หนึ่งพัน หนึ่งพันเพชรหมู่สามโอ้โห วินเนอร์ วินเนอร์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  โอ้โหตัวเล็กกว่าครับ แข้งขวาเอา เอาตั้ง ผี เกาะเอาเกาะแต่เกาะไม่ติด เร็วเข้าโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย ตีเล่นตะพรลัว แค่เข้าร้อยเมตรสุดท้ายแล้ว ตัดล่างอีกทีหนึ่ง โอ้โห โอ้โหโอ้โห นับเลยครับ จะหมดยกอยู่แล้วครับ โอ้โหจุกครับ มีอาการจุก ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ แม่เก็บชัยชนะแบบน็อกเลยครับทางด้านวินเนอร์ เอาละอุตรดิตถ์มี มองละมองตัวต่อย